ของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เป็นใบงานนะคะของสัปดาห์ที่ 13 ค่ะ วันที่ 23 ถึงวันที่ 27 สิงหาคม 2564 นะคะ ใบงานแผ่นที่ 1 ค่ะ วันนี้ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อของตนเองนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ให้นักเรียนเขียนตามนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียน ชื่อนามสกุลของตัวเองค่ะ อย่างเช่น เป็นเด็กชายนะคะ ก็เขียนเด็กชาย เป็นเด็กหญิงก็เขียนเด็กหญิงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะ สมมติว่าคุณครูจะเขียนชื่อคุณครูนะ ทีนี้ชื่อนามสกุลของคุณครูยาว คุณครูจะ ขยับมาด้านหน้านิดนึง แบบนี้นะคะ เขียนสวยๆนะคะ หัวกลมนะคะ แล้วก็ตัวกลมนะคะแบบนี้นี่ชื่อคุณครูนะ เด็กหญิง พอเขียนเสร็จแล้วก็เขียนชื่อได้เลยค่ะ เขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะ แบบนี้ ตัวตรง นักเรียนใช้ดินสอเขียนนะคะลูก เสร็จแล้วค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อของคุณครูหน่อยนะคะ แล้วก็เขียนนามสกุลต่อได้เลย เว้นระยะพอประมาณนะคะ ให้สวยงาม แบบนี้นะคะ ถ้าใครนามสกุลชื่อนามสกุลสั้นๆนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนให้นะคะ เสมอกับตัวอย่างด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าคุณครูเขียนตัวอย่างชื่อนามสกุลคุณครูค่ะ ยาวนิดนึง คุณครูก็จะขยับมาด้านหน้า เขียนให้ตรงให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้นะคะเขียนเว้นบรรทัดด้วยนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ จนถึงเลข10เลยนะคะ ตรงนี้นะเลข10ตรงนี้นะคะ หนูก็เขียนเว้นบรรทัดมา นี่คือใบงานแผ่นแรกนะคะมาดูแผ่นต่อมาค่ะ เรื่องคำที่ประสมสระอุนะคะคำที่ประสมสระอุ ดูค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ให้นักเรียนลองหัดอ่านนะคะ ผออุดอนะคะตัวสุดท้ายจะเป็นตัวสะกดค่ะผออุดออะไรนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนที่ปริ้นนะคะหนูก็ เขียนค่ะเขียนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ คนที่เขียนในสมุดนะคะผู้ปกครองรบกวนเขียนให้น้องด้วยนะให้นักเรียนด้วยนะคะ ข้อที่1ตัวอย่างผออุดอเขียนคำก็จะเป็นผอพึ่งสระอุดอเด็กใช่ไหมคะ พอมาถึงตรงนี้หออุบอหออุบออะไรคะ หออุบอหุบค่ะนักเรียนก็เขียนค่ะหอ แบบนี้ เขียนสวยๆนะอุ บอ หุบค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมา มออุ กอ มออุกออะไรคะ มุกค่ะมออุกอมุกนะคะ มอ อุ กอมุกแบบนี้นะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5 6ข้อนะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะเขียนนะคะแล้วก็หัดอ่านด้วยค่ะ ไม่งั้นแผ่นต่อมาค่ะเป็นการแต่งประโยคคำที่ประสมด้วยสระอุนะคะ คำที่1ค่ะ กรออะกระดออุมอดุมกระดุมนะคะคำที่2ปลออาปลาดออุกอดุกปลาดุก คำที่3ค่ะดออกอดอกพออุดอพุธดอกพุธ คำที่4ค่ะมอะงอมังคออุดอคุดมังคุด คำที่5ค่ะขออุดอขุดดออินอดินขุดดินนะคะเวลาที่เราแต่งประโยคนะคะก็จะต้องมี ประธานกริยากรรมนะคะประธานก็คือคนสัตว์สิ่งของนะคะกริยาก็คือท่าทางนะคะกรรมคือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะตัวอย่างเช่น คำว่ากระดุมนะคะเวลาเราแต่งประโยคก็จะเป็นแม่ซื้อกระดุมนะคะแม่ตัวนี้ก็คือประธานนั่นเองนะคะตัวนี้คือประธานอันนี้คือประธาน นะคะ เป็นคุณแม่พ่อพี่น้องตัวฉันเพื่อนนะคะใครก็ได้นะ มาดูคำต่อมาเลยดีกว่านะคะ ปลาดุกปลาดุกนะคะ อาจจะเป็นพ่อย่างปลาดุกนะคะพ่อสะกดพร้อมๆกันนะคะพ่อสะกดยังไง เก่งมากค่ะ พอ อพอ ไม้เอกพ่อ พ่อ ย่าง ยอ เอาคำง่ายๆลูก อางอยาง ไม้เอกย่างพ่อย่างปลาดุกใช่ไหมก็นำคำที่เขากำหนดให้ตัวนี้นะคะมาเขียนเลย เขียนแล้วสะกดด้วยจะได้เก่งๆนะคะปอ ลออาปลาดอ อุ กอดุก ปลาดุก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนลองแต่งดูนะคะถ้าคำไหนไม่ได้นะคะรบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยสะกดหรือว่าจะสอบถามมาที่คุณครูหน่อยก็ได้นะคะในงานแผ่นต่อมาค่ะ เป็นการฝึกฝนทบทวนนะคะการบวกเลขค่ะไม่ยากเลยค่ะเป็นจำนวนที่ไม่ถึง10นะคะก็คือไม่เกิน10นั่นเองนะคะ จำนวนที่1ค่ะมาดูกันเลย มีคนตกปลาอยู่ใช่ไหมจำนวนแรกค่ะ2บวกด้วย1นะคะง่ายๆมากเลยค่ะเอา2ไว้ในใจค่ะชูนิ้วมาอีก1นะคะนับต่อจาก2 2แล้วก็ไป เพิ่มมาอีก1ค่ะเป็น3หนูก็เติมเลข3ลงไปแบบนี้ไม่ยากเลยนะคะใช้ดินสอเขียนนะคะลูกต่อมาค่ะเอาอีกสัก1ข้อ เอาตัวไหนดีเอาข้อนี้ละกันค่ะด้านล่างเลย7บวก3เอา7ไว้ในใจค่ะชูนิ้วมาอีก3ค่ะนับต่อไปจาก7 7แล้วก็8 9 10นะคะนักเรียนก็เขียนเลข10อาราบิกลงไปในช่องว่างแบบนี้เลยค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อีกสักหนึ่งข้อแล้วกันค่ะ5บวกด้วย4ค่ะ เอา5ไว้ในใจชูนิ้วมือขึ้นมาอีก4ค่ะนับต่อไปจาก5 5แล้วก็6 7 8 9เพราะฉะนั้น5บวก4จึงได้เท่ากับ9ค่ะ เขียนให้ครบทุกข้อนะคะแล้วก็ระบายสีตกแต่งรูปภาพให้สวยงามค่ะ ต่อมาค่ะยังอยู่ที่ การทบทวนนะคะการบวกลบเลข ที่มีจำนวนไม่เกิน10ค่ะลูก ตัวอย่างนะคะ มีถุงเท้าอยู่ด้วยกันทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ข้างค่ะ6ข้างนะคะ เราเรียกเป็นข้างนะคะเพราะว่าเขาวางไว้จำนวนเดียวแต่ถ้าเขาอยู่ด้วยกันเราเรียกว่าคู่นะคะอันนี้คือข้างค่ะมีถุงเท้าอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ข้างก็เป็น3คู่1 2 3 ขาดไป3ข้างค่ะ มีถุงเท้าอยู่6ข้างขาดไป3ข้างนะ6ลบ3จึงได้เท่ากับ3ค่ะนะคะที่เรามาดูข้อที่1ค่ะ มีลูกอมอยู่ด้วยกันทั้งหมด1 2 3 4 5 5 เม็ดใช่ไหมคะทานไป1เม็ดแกะออกทานไปแล้ว1เม็ด นักเรียนก็เขียนจำนวนเต็มของรูปภาพก่อนค่ะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเท่าไหร่คะเมื่อกี้1 2 3 4 5ใช่ไหม นักเรียนก็เขียนเลข5อาราบิกลงไปแบบนี้ค่ะเขียนสวยๆนะคะตัวโตๆอย่างนี้เลยแต่ห้ามออกนอกกรอบนะคะเขียนเลข5แบบนี้นะคะ หักลดลงไปเราจะใช้เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์คือเครื่องหมายลบค่ะ5ลบลบกับเท่าไหร่คะ จำนวนนี้ เก่งมากค่ะ5ลบ1ค่ะ5ลบออกไป1เหลือลูกอมกี่เม็ดคะดูซิไหนลองเอานิ้วขึ้นมาก็ได้ค่ะลูก เก่งมากค่ะได้แค่4ค่ะเหลือ4นะคะลูก แบบนี้ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนลองดูนะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างหน้านี้อีกสักหนึ่งข้อค่ะ เขาบอกว่า มีปลาทั้งหมดมีกี่ตัวนักเรียนก็นับดูจำนวนปลาทั้งหมดกี่ตัวนับทั้งหมดก่อนนะคะอย่าเพิ่งดูที่เขากากบาทนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งหมด10ตัวค่ะลูก10แล้วโจบอกว่าตายไปตออายอตายตายไปตายไปกี่ตัวก็ดูตัวที่เขากากบาทค่ะ1 2 3 4 5มี10ตัวตายไป5ตัว เหลือปลากี่ตัวคะ เก่งมากค่ะมีอยู่10นะคะหักออกไป5ก็เหลือแค่5ตัวค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะลองทำดูนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ข้อค่ะไม่ยากเลยค่ะ แผ่นต่อมาค่ะเป็นใบงานวิชาสังคมศึกษานะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูก ลงในตารางที่ตรงกับกิจกรรมที่ตนเองรับผิดชอบนะคะจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ตามวัยอันสมควรนะคะตัวอย่างเช่น กิจกรรมนะคะกิจกรรมแรกที่เขากำหนดมาคือซักเสื้อผ้า กวาดถูบ้าน ทำกับข้าว รดน้ำต้นไม้ ให้อาหารสัตว์เลี้ยง เก็บที่นอน นำขยะในบ้านไปทิ้ง เลี้ยงน้อง อ่านหนังสือ ทำการบ้าน ออกกำลังกายนะคะ กิจกรรมตรงนี้นะคะจะมีด้วยกัน 3 ช่องค่ะ คือทำประจำ บางครั้งไม่เคยทำนะคะ ก็คือถ้ากิจกรรมไหนที่นักเรียนนะคะ เคยทำประจำหรือทำบางครั้งหรือไม่เคยทำนะคะ ก็ให้ทำเครื่องหมายลงไปในตารางตามกิจกรรมนั้นๆ เช่น สมมติว่านักเรียนเนี่ยซักผ้าหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ซักนะคะ สมมติว่านักเรียนเนี่ยไม่เคยทำเลย นักเรียน ก็ ต้องทำไหม ก็ไม่ต้องขีดนะคะ บอกว่าขีดเครื่องหมายถูกลงในตารางที่ตรงกับกิจกรรมที่ตนเองรับผิดชอบ นะคะอันไหนไม่ทำก็ไม่ต้องขีดในนะคะ ต่อมากวาดถูบ้าน บางทีบางคนอาจจะแค่กวาดบ้านนะคะ บางคน ถูไม่เป็นไงคะ กวาดอย่างเดียวก็เขียนก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นบางครั้งนะคะ หรือว่าทำประจำก็ได้นะคะ ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ เฉพาะข้อที่ตรงกับกิจกรรมที่ตนเองรับผิดชอบที่เหมาะสมตามวัยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องการใช้ปฏิทินในชีวิตประจำวันนะคะ จะมีคำอยู่ตรงนี้นะคะ ดูด้านล่างนะคะลูก ดออึกอดึก สออายอสาย ทอเอียงอเทียงไม้เอกเที่ยง ยอเอะนอเย็นนะคะ คุณครูเขากำหนดเอามาให้ค่ะสองคำคือช่วงเวลาของเช้ากับบ่ายนะคะ เราเรียงตามเข็มนาฬิกานะคะ วนขวาแบบนี้นะคะลูกนะ พอช่วงเช้าแล้วจะกลายเป็นเวลาใด เช้ามาเสร็จก็ต้องเป็น ไหนเอ่ย ดึกสายเที่ยงเย็นเป็นเวลาไหนคะ ต้องเป็นเวลาสายก่อนนะคะ สายก็คือประมาณช่วง10 โมง 11 โมงก็คือก่อนเที่ยงนั่นเองนะคะ ก่อนที่วันเขาเรียกว่าเวลาสายนะคะ นักเรียนก็นำคำนี้ค่ะสออายอสายนะ มาเขียนในช่องตรงนี้ค่ะ สอ สอก็คือสอเสือนั่นเองนะคะ สอ อา อาก็คือสระอาค่ะลูก ยอ สายแบบนี้ค่ะนะคะ เช้าสายตรงนี้นะ ตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ ก่อนจะบ่าย ก่อนจะบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามก็จะเป็นเวลาอะไรเอ่ย เที่ยงวันตรงนี้ค่ะ นักเรียนก็นำมาเขียนนะคะ ถ้าไม่ได้นะคะ นักเรียน ทักสอบถามมาที่คุณครูหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นงานวิชาศิลปะค่ะ ให้นักเรียนนะคะ วาดภาพตามขั้นตอนนะคะ ตรงนี้คุณครูขอตัดออกนะคะ ไม่ต้องตัดติดนะคะ นักเรียนวาดภาพตามขั้นตอน ขั้นตอนที่1ทำเป็นรูปวงอะไรคะวงกลมค่ะลูก นักเรียนก็เขียนค่ะ เอาดินสอค่ะ ลากเบาๆนะคะ เป็นวงกลมลงมา แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ให้ทำเป็นวงกลมเล็ก เล็กกว่าวงกลมที่1นะคะ นักเรียนก็ประมาณช่วงตำแหน่งตรงนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนวงกลม แต่นักเรียนต้องใช้ดินสอนะคะ คุณครูพอดีว่าใช้ปากกาค่ะ ทีนี้นักเรียนก็ลองเขียนลากตามเส้นตรงนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ ร่วมมือกันของครอบครัวนะคะเชิญชวนผู้ปกครองนะคะ ร่วมกันทำตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ให้เด็กๆไม่ได้วาดให้เด็กๆนะคะ ร่วมกันทำช่วยกันทำได้ค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบงานตรงนี้นะคะ จะเป็นของคุณครูสุภชัยค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เดี๋ยวคุณครูหน่อยจะส่งลิงก์ไปให้นะคะเขาให้วาดภาพอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ในการเล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ตัวอย่างนะคะ หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ระบายสีค่ะ อันนี้เป็น วิทยาศาสตร์ค่ะ ของคุณครูแสงศูนย์นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการบอกหน้าที่ของอวัยวะภายนอกของสัตว์ค่ะ ก็ดูอวัยวะของสัตว์นะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนที่ต้องทำลงในสมุดนะคะ ก็ให้เขียนเป็นข้อที่1อันนี้ก็ได้1นะคะ1อันนี้เป็น2ก็ได้ค่ะลูก2นะคะ ตรงนี้เป็น3นะคะ ไม่ต้องวาดภาพก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นนักเรียนที่ต้องเขียนลงสมุดนะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านใดไม่สะดวกปริ้นนะคะขอโทษค่ะอันนี้เป็น4นะคะ4นะ5อันนี้เป็น6ค่ะ นะคะ ก็เขียน1อวัยวะนี้คืออะไรคะหูหนูก็เขียนหูหออูหู ทำหน้าที่ฟังหนูเขียนทำหน้าที่ฟังนะคะ ค่ะก็เป็นใบงานของ สัปดาห์ที่13นะคะ วันที่23ถึง27ค่ะ เป็นการทดลอง แจกงานแล้วค่ะ แล้วก็สั่งงานทางไลน์นะคะ ถ้าอย่างไรก็ตามนะคะ มีความคืบหน้าหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไร คุณครูจะรีบแจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ